การ์ดจอก็สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ครับ ประมาณ สิบสองจิกมั้งผมจะไม่ผิดนะไอ้เหี้ยในคีโมสัสๆอะ
พี่ธีเคยชอบผู้ชายไหม
โอ้โห
เซนครับ Official
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับทีในเกม Minecraft ทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยที่ไปตอบคำถาม Q&A ทุกคนตบมือ
โอ้โหดีใจสุดๆไปเลยเว้ย
กูยังไม่ดีใจอ่ะแค่ขนาดคลิปกูเองเนี่ย ยัง
อ๋อ
มึงไปไหนนั่นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยภูมิภูมิภูมิกูเตรียมมุกมาว่ะขอโทษ นี
มุกอะไรวะ
่
อย่าไปฝังวะ
น้องหมาสองตัวกูเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ชื่อบังว่ะทุกคนคนละต่อสูงเข้าไปเฮ้ยอย่าบังชื่อไอ้เหี้ยภูมิคนคนละต่อสูงเข้าไปสูงเข้าไปสูงเข้าไป สูงเข้าไปเรียบร้อยครับผมเซนเซอร์ได้ไอ้เหี้ย ทุกคนวันนี้ก็มาตอบคำถาม Q&A นะครับที่เราประกาศรับไปตอน ห้าพัน ซับตอนนี้จะ หกพัน แล้วทุกคนยังไม่ได้ตอบเลยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับโดยที่มีน้องปฏิสนธิครับกับน้องคารุฮิสนะครับผม มาเป็นพิธีกรในวันนี้ ไม่จะช่วยกูพูดเลยเหรอกูเหนื่อยเนี่ย
ครับ พูดไป ดูความพยายามอยู่
คำถามแรกครับผมมา
คำถามแรกจะคุณอันปัน ป้าอายุเท่าไหร่
อ่าปีที่สิบหกปีครับ
แล้วก็ป้าเกลียดสัตว์อะไรมากที่สุด
เกลียดงูครับ
และชอบสีอะไร
สีเขียวครับสีดำสีขาวสีชมพูครับ
สีม่วงวะชอบปะ
ไม่ชอบ
แล้วชอบผมปะ
คินนี่วะโตเดเดคนตอบไม่ใส่กูตบนะเพลงเนี้ยไม่ใส่กูตบนะ
แล้วก็คำถามต่อไปจากคุณนภัสสอนคาบพ่อชอบผู้หญิงแบบไหนนนภัสสอนคาบ
เอาใหม่ดิ ชื่ออะไรนะ
คาบอะไรอ่ะคาย
ไม่ใช่คาบมันนั้นคราบแบบคราบ
อ่าคาบ
อ่า ครับ
เออช่างแม่งแต่ไอ้เหี้ย
อ่าคำถามแรกพ่อชอบผู้หญิงแบบไหน
เอ่อชอบ ผู้หญิงที่เล่นเก่งครับชอบผู้หญิงเรียบร้อยแบบดูเรียบร้อยแต่ไม่ได้แต่เขาไม่ต้องเรียบร้อยก็ได้
มาร้อยก็เรียกหมดงี้เหรอ
ไม่ใช่แบบมันไม่ไม่ถึงขนาดนั้นอะแต่แบบยังไงอะแบบเป็นเด็กเรียนแบบข้างนอกดูแบบโหแบบเป็นเด็กเรียบร้อยแต่ข้างในแบบแบบ
อ๋อ
ยังไงก็ได้อะแค่แบบ ไม่ไม่ไม่ซาดิสอะไปเหี้ยอะ
อดีต
ไม่ไม่แบบแบบโอ้
โอเค
my god baby ไม่ไม่เอาเลย <laughs> มันดูแบบไอ้เหี้ยมันดูน่ากลัว
โอเคโอเค แล้วก็ประสบการณ์ที่ทำ YouTube เคยลำบากบ้างไหมครับ
โอ้โหการทำ YouTube เหรอ เอาจากใจเลยนะก็คือถ้าช่วงแรกๆเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้าของ FriendsCraft ทุกคนก็คือผมกับไอ้นัทเนี่ยพยุงตัวเองขึ้นมาแบบเหนื่อยมากอะทำนัทดู โอ้โหให้จากไม้กูได้คิดแหละกูวะเนี่ย
นุ้ยรักพี่ทีบ้านเลยค่ะมัว
ต่อเลย
มัว แล้วก็ต่อไปคำถามจากคุณมังงะคุงลุงชอบสัตว์อะไร
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
ลุงชอบสัตว์อะไร
ลุงบ้านสี่หยอกหยอกเซนเซอร์ได้ ลุงชอบสัตว์อะไร
ใช่
จริงพี่บนนี่เกลียดแมวมากนะ
เอาไม่ไม่ไม่เขาถามมาชอบอะไรไม่ได้ถามเกียรติ
ไม่มึง ไม่ไม่มึงก็เล่นมุกกูไหนเล่นมุกเล่นนึงเฮ้ยแต่กูเกลียดแมวมากเลยนะเว้ย
มุกอะไร หมายถึงอะไรวะ
อ่าทุกคนช่างแม่งเถอะ
แมวอะไรวะ
นั่นกูเกลียดแมวมากเลยว่ะ
โอเค ทำไมอ่ะพี่
เพราะพี่ชอบหนู
แอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องมาไอ้ไอ้เหี้ยมันไม่หาอะไรไอ้เหี้ย
อ๋อเหรออ๋อเหรอขอโทษ
เออ โอเคทุกคนก็ถามว่าชอบสัตว์อะไรใช่ไหมเป็นคนที่ชอบแมวกับหมาครับ ชอบแมวชอบแมวมากกว่าหมา
แล้วชอบผมปะ
ไปมึงไปมึงไปมึงเข้าเต็นท์กับกูไปสองคนไปเข้าเต็นท์มา
ไปเอาเลยไป
โอ้ยยังได้ถือมีด โอเคครับต่อไปเลยมา
ดีคุมให้
ถามต่อไปจากคุณสมศักดิ์ผลจันทร์
<laughs> โอเคโอเค
พี่ทีชอบทำอะไรมากที่สุดในเวลาว่างครับ
ชอบทำอะไรมากที่สุดในเวลาว่าง นอนครับ
เอ๊ะสั้นๆดี
นอนกับดูหนัง แล้วก็กินข้าว
หนังอะไรพี่
เอ่อเป็นแบบ ชอบดูหนังตลกกับหนังแนวโรแมนติกใช่ครับ
อ๋อ
เฮ้ย
คำถามต่อไปเลยครับ
คลิปนี้เสียงกูเบาปะเนี่ยไม่หรอก
ไม่หรอกคิดว่านะ
ถ้าเบาไม่เป็นไรทุกคนคนจะตอบมันแก้ได้มันเก่ง
คำถามต่อไปเลยนะพี่
ไอ้เฮียนู้นมันทำอะไรนั่นอ่ะ
จากน้อง
เฮ้ยมึงมานั่งฟังก่อนดิ
ทำอาหาร
เออไม่ต้องสนใจมันนะคน
น่าอร่อยนะ
ไม่ต้องสนใจมันนะ
ผมเป็น
คำถามต่อไปเลยปะ
ขั้นต่อไปเลยครับผม
โอเคจากน้องโบเคนสุดที่รักของพี่คอมพี่สเปคอะไรครับ
โอ้โหแม่งบูลลี่คอมกูแน่ไอ้เฮียเนี่ยคนรวยเศรษฐีดูไบนะครับผม
พี่ก็บอกเขาไปดิเทรดดิปเปอร์ อาร์ทีเอ็กซ์สามศูนย์เก้าศูนย์อะไรอะ
อ่าเทเลเปอร์ครับราคาตัวหนึ่งก็ประมาณแสนห้าครับทุกคน ใช่ครับแรมตอนนี้เป็นแรมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกการ์ดจอก็สามศูนย์เก้าศูนย์ ที ไอ ครับประมาณ สิบสองจิกมั้งผมจะไม่ผิดนะไอ้เฮียนี่คีโมสัสๆอ่ะอ่ะครับผมสเปคคอมก็ตอนนี้ก็ใช้เป็น Athlon สามพัน จี นะครับแล้วก็แรมแปดการ์ดจอ on board นะครับผมแค่นั้นเลยเพราะว่า คอมเครื่องเก่ามันพังครับก็เครื่องนี้ก็ใช้แบบ เขาเรียกว่านะ
อืม
แก้ขัดไปก่อน ใช้แก้ขัดไปก่อนใช่ครับแล้วก็เราเก็บตังค์ซื้อเครื่องใหม่อยู่ใช่ครับใส่มันจะบูลลี่กูใจร้าย
อะไร ไม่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 
ไม่ไม่ไม่ทุกคนครับแฮชแท็กเลยถ้าแบบมันบูลลี่ผมทุกคนแฮชแท็กกระทืบมันทุกคนหยอกหยอก
แล้วก็คำถามที่สองจากน้องโบเคนก็คือพี่จะกลับมา
ยังมีอีกเหรอ
stream แบบเดิมไหมครับเออมี
โอ้โห
stream stream
อ่าตอนนี้พี่ตีขอแจ้งเลยนะครับว่าช่องธีคุงตอนนี้นะครับอ่าถูกระงับการสตรีมเมอร์นะครับการ stream ทุกรูปแบบนะครับเพราะว่าโดนคนบอกไหมว่านะ โดนคนบอกไหม
เออ ข่าววงใน
อ่ะโอเคเอา เอาเป็นว่า มีเหตุผลที่เกี่ยวกับการ stream ก่อนหน้านี้แล้วกันนะผมทำให้ ช่องธีคุงไม่สามารถ stream ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากดูวิธี stream เนี่ยสามารถดูได้ที่ช่องธีคุงไลฟ์นะครับผมดีดนิ้วขึ้นนี่ขึ้นแล้วถ้าคนตอบไม่ขึ้นตบนะครับผมตบจริงนะ <laughs> คำถามต่อไปเลยครับ
รุนแรงว่ะ จากคุณยี่ห้าพีเอ
แต่คุณยี่
เฮ้ยใครพูดเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มีมารยาทไอ้สัสเฮ้ยหยอกหยอกโอ้ยกูตะโกนดังลั่นบ้านแล้วนะ
โอเคโอเคจากจากคุณยี่ห้าพีเอ็นพี่คิดยังไงกับดีเคครับ
ดี เค ฟิล์มใช่ไหมครับก็ผมคิดเลยนะว่ามันคือครอบครัวผมทำคลิปกับนัทมาประมาณสองปีนะเนาะประมาณปีครึ่งอะประมาณปีครึ่ง ยอด sub ผมอยู่แค่หนึ่งพันทุกคนแต่พอแบบหยวบพี่ดีมอะประมาณสามเดือนอะก็ยอด sub ตอนนี้ผมเกือบหกพันอะทุกคนก็คิดดูแล้วกันนะครับว่าแบบมันดีพิมพ์อะไรเนี่ย หล่อวะเอ้ยคินนี่โมโตะเดอโอเคต่อแล้วต่อไปเลย
เฮ้ย นี่ก็คำถามจากคุณน้องยี่ห้า พี เอ็น เหมือนเดิมพี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสองปีครับ
เชี่ยยังไม่ออกอยู่วะสองปี
ไม่ใช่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 เฮ้ยเซนเซอร์
ไม่ยอม แล้วก็คำถามต่อไปจากคุณ ชิดาโนะฮะจัง
เอาใหม่ดิ
พอจำผมได้ไหมชิดาโนะฮะจัง
พ่อจำผมได้ไหมอ๋อ จำไม่ได้อ่ะมันจะมีน้องคนหนึ่งอ่ะที่แบบ ชอบเปลี่ยนชื่อ account กับรูปโปรไฟล์แบบบ่อยแบบบ่อยมากๆอ่ะแล้วแบบผมจำไม่ได้อ่ะ ใช่ใช่คนนี้ผมจำไม่ได้นะแต่ถ้าแต่ถ้าใครอยากผมจำได้เนี่ยคืออย่าเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วก็ชื่อบ่อยครับแค่นั้นเลย
ก็พ่อสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบนิด
ถ้าหากล้านซับพ่อจะรู้สึกยังไง
ๆอ่าดีใจครับรู้สึกว่าแบบรู้สึกหูตึง รู้สึกลืมหน้าเพื่อน
ปึ๊บ
<laughs> กูต้อง หยอกหยอกเฮ้ยทุกคนมันเช้าอ่ะ
รับไม่ได้เหรอะชาวแล้วรับไม่ได้เหรอะ
โอเคค่ำแล้วทุกคน นั่นแหละก็รู้สึกถ้า ถ้าถ้าไหนนะล้านซับใช่ไหมก็ดีใจครับรู้สึกว่าแบบมันคือความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างในชีวิตผมเลย
อืมนะครับ
แต่สำหรับผมนะแค่แสนซับสำหรับผมผมก็แบบดีใจแล้วนะครับผม
เหี้ยดูหล่ออยู่แล้วอ่ะ
ไม่เรา
คำถามอันนี้คำถามเด็ดเลยนะพี่จากคุณสุทธิเซียน
<laughs> ถามว่า
พี่ทีสนิทกับใครมากสุดในดีเค
โหใน ดี เค เหรอ
มากสุดแบบมากสุดเลยอะ
อ่ามากสุด โห ไอ้ไทม์แล้วกัน นะครับไอ้ไทม์แล้วกัน
อันนี้คือคำถามเด็ดแบบเด็ดมากๆเลยนะพี่คำถามที่สองของเขา
เด็กมึงยังมีเด็กกว่านี้อีกเหรอมึงเป็นอะไรพลิกพลิก
เออมีเด็กกว่านี้อีกพี่ทีเคยชอบผู้ชายไหม
โอ้โห อันนี้คือห้ามโกหกใช่ไหม
อืม
เคยชอบผู้ชายไหมอ่าประมาณ อ่าเคยชอบผู้ชายไหมเหรอ อ่าผมตอบแบบมั่นใจเลยนะครับว่าไม่เคยครับแต่ถ้าแบบชอบดูไหมชอบดูนะไม่ไม่ใช่ดูแบบผู้ชายแบบอาบน้ำนะแต่แบบชอบดูแบบหนังแบบหนังวายอ่ะเคยดูนี่ป่ะพี่ไบค์กับพี่วินอ่ะพอเราคู่กันแบบเนี้ยนั่นแหละผมว่ามันสนุกไงก็เลยชอบแนวนั้นนะครับผมแต่ถ้าถามว่าชอบผู้ชายไหมไม่เคยชอบนะครับ
ดูอะไร
แล้วก็ไม่คิดที่จะชอบด้วย นะครับ ครับ
แล้วก็คำถามเหมือนเดิมเลยแฟนพี่ทีชื่ออะไร
เฮ้ยตอบหลายรอบนะชื่อแป้งครับผมชื่อพี่แป้งนะครับ
โอเค แล้วก็คำถามคนนี้แบบ อยู่กับเรามานานมากคนนี้ไอ้เต้าฟาร์ม
โอ้โห
โซแซดด้วยแล้วก็มีรูปหัวใจกับหมา
อันนี้คือน้องปาล์มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โหนานมากน้องปาล์มอยู่แบบถามแบบโอ้โหจำได้อะน้องปาล์มอะทุกช่องอะอะ ทุกคนรู้จักน้องปาล์มอะ
คำถามแรก คำถามแรกของน้องปาล์มก็คือคิดยังไงกับปีนี้
เฮียครับ ใช่สำหรับผมมันคือแบบ
เฮ้ยอย่าด่าตัวเองดิ
ไม่ไม่ เฮ้ยเฮ้ยไปไปซับช่องไอ้นัทได้ทุกคนครับอยู่ใต้ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับทุกคน ก็ถามว่ารู้สึกไงปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่ปีที่แย่มากครับแย่แบบแย่มากๆเนาะ ถ้าแบบผมถ้าไม่มีโควิดผมอาจจะได้ไปเที่ยวไปโน่นไปเนี่ยครอบครัวได้อยู่กับคนที่รักได้แบบไปเรียนไปเจอเพื่อนมันมันน่าจะสนุกกว่านี้ครับ
เฮียหล่อว่ะ
นั่นแหละ แต่มันแบบมันก็ทำมันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วนะเนาะมันเราอยู่แบบเออมันก็ทำอะไรไม่ได้อะก็ต้องทนนะครับทุกคน
แล้วก็อยากได้อะไรในวันเกิด
อ่าอยากได้อะไรวันเกิดโอ้โหเยอะ เยอะครับแต่แบบสำหรับผมนะผมอยากได้อะไร เยอะแยะมากในวันเกิดอะแต่ ผมไม่เคยแบบไปขอนะ ไม่เคยบอกนะว่าแบบเอ้ยนัดวันเกิดกูอยากได้แรมอะวันเกิดกูอยากได้นั้นแต่ถ้าผมพูดแบบเนี้ยผมพูดเล่นๆนะแต่คุณจะซื้ออะไรให้ผมอะผมก็รับได้หมดอะครับรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่
ยัง
เออถ้ามึงซื้อให้อะมันก็คือสิ่งที่มึงแบบอยากให้จากใจอะถูกปะล่ะ
โอเคไซส์สามหกพอมัดยางด้วย
ฮะ
นะสามหกมัดยางใส่แค่นั้นก็พอแล้วมึงอะ
เอาหมดยาง ของจริงเขาไม่พูดเยอะเว้ยไอ้โง่
อ๋อ
ข้ามไปครับเซนเซอร์ตีด
โอเคโอเค
เด็กเหี้ย
แล้วก็จากคุณปลายฟ้าฮะแล้วก็รูปหัวใจเหมือนเดิมเป็นอะไรกับหัวใจไม่รู้ พ่อคบกับแฟนมากี่ปีแล้วเหรือฮะ
<laughs> อ่า ตอนนี้ยังไม่ถึงปีเลยครับเพราะว่าเราเจอกันก่อนจะปิดเอ่อก่อนจะปิดเทอมไม่กี่เดือนน่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดเดือนครับก็จะครบปีละ
โอเคแล้วก็พ่อเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรพศอะไร
เอ่อ จริงเหรอเนี่ยถามจริงไหมเนี่ย
เปล่า
เอ้าถามว่าอะไร
อ๋อเขาถามว่านั่นแหละเกิดเดือนอะไรวันอะไร
เกิดวันที่สิบห้าตุลาครับ
สิบห้าตุลาเขียคิดถึงคนบนฟ้าอุ้ยสวัสดีครับ
ใช่ครับ โอ้ยอีกทีนี้นะข้าตกใจหมดเลย พี่โอ้โหหน้ามึงซีดมึงเจอผีมาหรือเปล่าเนี่ย
ฉีดวัคซีนมาน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียง
ฉีดวัคซีน
มึงนัดมึงมึงนี่เสียงเปิดไมค์ไหมกู
ได้ยิน
กู
ผู้คู
โอ้ยยึดสะดุ้งอ่ะไอ้กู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  ครับขนาดไปเลยครับโอ้โหมีหมาเห่าด้วย
จากคุณ เอมออนอ่อนน้อมพี่ทีได้แรงบันดาลใจจากใครในการทำ YouTube
แรงบันดาลใจก็ จาก ถ้าส่วนหนึ่งก็คือ จาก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 ตัวผมเองแหละเฮ้ยปิดไมค์ดิเฮ้ยหมาบ้านมึงเห่าอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่หมาในเต็นท์
หมาในเต็นท์
โอ้โหเหี้ยสมจริงสัตว์โอเคไหมเต้นก็ไหมเต้นโอเค
สม จริง
โอเคนะครับอ่ะต่อไมค์ต่อไมค์แล้วกัน
แรงบันดาลใจจากใคร
ก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยผมส่วนหนึ่งผมได้จากตัวผมเองก็คือผมรู้สึกว่าผมอยากมีตังค์ใช้ผมอยากดูแลพ่อแม่ผมอยากแบบผมอยากแบ่งเบาภาระแบบเนี้ยแล้วผมแบบ ผมทำอะไรแทบไม่ได้ทุกคน เราแบบเราอายุแบบสิบหกอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบทำงานข้างนอกก็ไม่ได้ยุคโควิดด้วย ก็เลยแบบเออหาสิ่งที่คิดว่ากูจะทำยังไงให้กูหาเงินได้ แล้วผมก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปของใครนะแต่เขาบอกว่า
คือขายต่อ
หาเงินจากการทำ YouTube ไม่ได้ไม่ได้ยากผมก็เลยมานั่งทำ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยยากมาก <laughs> ทุกนี้ยังไม่ได้ตังค์เลยยังไม่ได้ตังค์ใช้เลยทุกคนนะครับผม นั่นแหละแค่นั้นเลย
ครับ มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับพามาเยอะละ
เฮ้ยทำไมคุณทำงี้อ่ะนิสัยไม่ดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงห่างกันหน่อยดิโควิด
เป็นไรอะมึงมึงคิดอะไรกับพิธีปะเนี่ย
กูคิดนี่มาโต๊ะใส่เลยสัตว์ต่อเอ้า
ขอโทษครับ
คำถามต่อไปเลยครับผม
โอเคจะคุณสามทีเอ็มผมหล่อไหม
ไม่
อ่า
ไม่ทำพิธี
หล่อหล่อแบบไทยบ้าน
หล่อใช้บ้าน แล้วก็พี่จำผมได้ไหม
จำได้เนาะเขาเคยส่งรูปมาให้ผมดูว่าแบบแล้วมาถามแล้วบอกผมว่าพี่ทีครับพี่ทีมันเปิดได้ใครดูนะครับนั่นแหละแค่นั้นแหละ
เต็มเลยเปิดคุยยาวครับ
นะวันนั้นผมก็เปิดใน stream เลยหยอกหยอกหยอก
แล้วก็ข่าวสุดท้ายของคุณคนสามทีเอ็มก็คือคิดยังไงกับการทำ YouTube
อ่าส่วนหนึ่งก็ happy ครับส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าท้อ ถ้าไม่มีคนดูอาจจะแบบ ตอนเนี้ยผมคิดว่าแบบ ถ้าคนดูขึ้นแบบเจ็ดร้อยขึ้นไปอะสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะ แต่ตอนเนี้ยแบบยอดวิวมันแบบร้อยสองร้อยอะมันแบบบางครั้งมันก็ท้อทุกคนใช่ครับรู้สึกว่าแบบ เหมือนแบบนั่นแหละมันท้ออะแต่ผมก็คือบอกทุกคนไปแล้วว่าต่อให้คนดูเหลือแค่คนเดียวผมก็จะทำต่อ
ที่หล่ออะ
ต่อนะครับ
คำถามจากคุณการปองเค
เอาอีกรอบหนึ่ง
การปองเค พี่ทีอยู่มออะไรครับ
อาโยชหนึ่งครับ ถ้าเทียบเป็นก็เป็นประมาณมสี่ครับ
ครับอร่อยไหม
ครับนิดนึงอะไรของมึงเนี่ย มาม่าครับอะไรเฮียฮะ อะไร
ครับอืมเปลี่ยนเกมมากดีถ้ามันครับอะ ครับ
เอาเฮียคำถามต่อไปเลยครับ
จากคุณเพนพิชชาพี่ทีน้ำหนักเท่าไหร่
โหน้ำหนักเท่าไหร่หรอ แทบไม่ได้ชั่งเลยครับแต่ถ้าประมาณห้าสิบกว่าๆใช่ครับ
แล้วก็สมัครสมาชิกยังไง
อ่าก็เข้าที่โปรไฟล์ช่องนะครับมันจะมีคำว่ากดติดตามแล้วกดติดตามก่อนนะครับแล้วก็มาที่สมัครสมาชิกนะครับผมแล้วก็มันจะมีประมาณสามขั้นไหม มีตีเล็ก เอ้ยตีน้อยตีกลางตีใหญ่ใช่ไหมผมจำไม่ได้นะประมาณนี้ครับ ถ้าอยากสมัครอันไหนก็กดเข้าไปเลยครับแล้วก็สมัครผ่าน TrueMoney หรือธนาคารนะครับผม ถ้าเป็น TrueMoney ก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นธนาคารก็สามารถให้พ่อแม่ช่วยทำหรือช่วยดูได้เนาะครับผมจะเป็นครอบครัวตีคงงั้น
เชี่ยเลยดิ
อะไร
เหมือนมันกำลังจะมีแรงค์ใหม่ใช่ปะ
ฮะ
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 ยศใหม่อ่ะยศใหม่อ่ะของ YouTube อ่ะ สมัครสมาชิกอ่ะ
ยศอะไรวะ
ยศทำเพื่อไอ้นัทโดยเฉพาะ
จริงเหรอ เยอะอะไรวะ
ยศอะไรวะ
เห็ด
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรนะกูกูบางทีกูก็นอยใจเป็นนะเว้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีติดหิต
กูไม่งก็เสียใจเป็นนะเว้ย
คุณต่อครับผมขอแบบมีฝนตกมาได้ไหมตกมาแล้วมีแบบเสียงร้องอะ แบบตื้อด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 ื้อ
อะไรกูก็เสียใจเป็นเว้ยกูแบบ กูแบบเยอะก็เกิดเว้ย
ไอ้เหี้ยคลิปมันนานรีบขับมาไอ้ชิบหาย
อ๋ออ๋ออ๋อแป๊บแป๊บนึงหาหาทางกลับไม่เจอ อันนี้เอาแบบคำถามสุดท้ายของท้ายสุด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 ของสุดท้ายไหม
อ้าว หมดแล้วเหรอ
อ่ะ
ยังไม่หมดเหลือคำถามสุดท้ายเลย
อ่าได้ได้ได้
จากคุณหมวยแอนเดอะแกร่งเดอะแกร่ง
เอาใหม่อีกรอบนึง
หมวยแอนเดอะแกร่งเดอะแกร่ง
โอเคสำเนียงมึงได้กูชอบ
โอเค พิธีตั้งเป้าหมายกี่ sub คะ
เป้าหมายใช่ไหมในการทำ YouTube ตอนนี้สำหรับผมนะแค่แสนซับอะผมแค่ มีโล่โล่โล่เงินอะมาวางให้แม่ดูให้พ่อดูผมก็ภูมิใจแล้วครับ
ก็เลยเอาเงินไปขายซะเลย
ไม่ไม่ไม่ไปขายให้กว่าจะทำได้เหนื่อยนะ
อ๋อโอเค
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ นะผมแล้วก็ผมอยากจะบอกทุกคนก่อนนะครับว่า ถ้าใครที่แบบไม่ได้มีคำถามของตัวเองมาออกใน Q&A เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าบางคำถามเนี่ยมันซ้ำกันเนาะแล้วก็ผมให้ทีมงานก็คือน้องนัทกับน้องภูมิเนี่ยไปคัดมาเนาะมึงจะมึงทำอะไรเนี่ย
บูชามไง
โอเคนะผมก็คือน้องนัทกับน้องภูมิเนี่ยก็เป็นคนคัดมานะครับซึ่งคำถามทุกคำถามเนี่ยวิธีอ่านอยู่แน่นอนครับแต่มีคำถามของน้องคนหนึ่งครับที่ถามมาร้อยคำถามเนี่ยอันนั้นก็อาจจะอ่านไม่ไหวนะครับผมผมก็อ่านทุกคำถามจริงๆนะยกเว้นของน้องคนนั้นนะครับ นั่นแหละ พี่หยอกนะพี่อ่านประมาณสิบคำถามแค่นั้นเองเพราะอีกเก้าสิบคำถามอ่านไม่ไหว ครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมมาตอบ Q&A อีกก็ฝากกระทืบไลค์เอ้ยกันไลค์ไกลเฮียอะไรฝากกระทืบ sub เนี่ยให้ถึง หนึ่งหมื่น sub ด้วยนะครับแล้วก็มา Q&A ตอน หนึ่งหมื่น sub กันทุกคน สำหรับวันนี้ผมกับนัทเอ้ยไม่เอานัทเอามาปิดตัวแบบนักข่าวกันไหม
นี่ไงกระทืบหมา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยืนคนยืนยืนยืนตรงๆยืนตรงๆสำหรับวันนี้ผมที่ได้ดิ
โอเคครับ
และเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่เอ้ยมึงมึงตัดออกนะไอ้มึงไม่เอาลงนะไม่เอาลงนะใครลงกูตบนะไอ้ กูตัดใหม่นะเอาลงอ่ะ วันนี้การรายงานข่าวของ ปฏิสนธิธีคุงและคารุฮิสก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระทืบไลค์กระทืบซับด้วย บ๊ายบาย
君の君の虜になってしまえばきっと友達は充実するのモード噂の Dreaming 忘れないで。でも君。